สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะช่องสาวปอห้วยยางเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ เป็นบรรยากาศซอยๆแน่แหละพี่น้องก็หนาวๆเนาะ พร้อมกับรถวีโก้ <laughs> รถกระบะคอยาว <laughs> สิว่าวีโก้เนาะไปพร้อมกับรถกระบะคอยาวเฮามื้อนี้ มื้อนี้ก็พากันกะเกียมเตรียมโตเพื่อที่สิไปเอา เตยพี่น้อง มันก็สิคล้ายๆกันกับคืออันใบเตยหั่นแหละเนาะแต่อันนี้มันเป็น เตยแล้วก็น้ำลายเนาะพี่น้องคืออย่างที่ คอยเฮ็ดให้เบิ่งเนาะเพื่อสิไปเอามาตำสาดพี่น้องไปหามาตากแห้งเนาะ หามาไว้หลายๆแล้วเราก็สิเอาไว้ตำสาดบัดนี้เนาะ แต่ตอนตำเนี่ยบ่ฮู้ว่าสิได้ตำตอนใดเนาะแต่ตอนนี้คือไปหามาสะสมไว้หลายๆพอมันหลายๆแล้วเราจังตำทีเดียวบัดนี้เนาะพี่น้อง แต่มื้อนี้ บ่ฮู้เพิ่นสิพาไปเอาอยู่บ้านหยังเนาะ เดี๋ยวก็ตามไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ เด็กๆก็อยากไปน้ำไห้เนาะเพิ่นอยากไปน้ำพ่อน้ำแม่เพิ่นนั่นแหละ ก็พากันไห้ อยากไป มันไปบ่ได้พี่น้องมันเข้าป่าเข้าดงเนาะ แถมมันแบบว่าเอาลำบากย่านน้ำเกาะอีกนะน้ำน้ำก็มีแต่เหล่มโซงๆเนาะพี่น้องโอเคพี่น้องตามไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะสิได้หลายบ่มื้อนี้ ตอนนี้ก็พากันออกรถแล้วพี่น้องแต่ว่าไปทางป่าเนาะ ไปสองคันเด้อพี่น้อง ตอนนี้ทางหลังเนาะมีรถสองคันนี่ไปนำกัน อาจสิเต้นเนี่ยเด้อ บูป่าเนาะมื้อนี้สิไปมุ่นป่ามุ่นห้วยมุ่นดงผู้แหละเข้าดงผู้แหละแบบมื้อนี้เนาะ ไปกับกระบะคอยาวเฮามื้อนี้สองคัน แล่นตามหลังกัน อันนี้ก็ บ่ฮู้ว่ามาฮอดไสน่าจะเป็นหมู่บ้านอัน หมู่บ้านยางสูงเนาะพี่น้อง แถวนี้น้ำบ่บกเนาะเพราะว่าหมู่บ้านเพิ่นสิเฮ็ดนาแซงได้พี่น้อง น้ำขัง คักกะลี ปาดเพื่อมาฮอดกับตับข่อยเหี่ยพี่น้องเอ้ยจักว่าตับเหี่ยนำอะไรก็บ่จักเด้ เส้นทางหามีแต่หินนั่นหน่วยใหญ่ๆเนาะ รถเต้นอยู่ว่าซั่นปาด ตอนนี้ยังไม่เข้าฮอดในหมู่บ้านเขา บ้านนี้ขึ้นกับเมืองยังนะเมืองจำพรติ ฮะ เออเมืองเดียวกันเนาะบ้านยางสูงเมืองจำพรพี่น้องแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าฮอดในหมู่บ้านเพิ่นดอกพี่น้องแต่ว่าเฮาสิแหวเข้าทางป่าพี่น้อง ตามรถวีโก้เฮา ไปหาเอาเตยผู้ ลง เหล่าทางพี่เลยเนาะ ได้ผู้ อันนี้ยังไม่ได้ฮอดหมู่บ้านเพิ่นเนาะเพราะว่าเขา ลงป่าซะก่อน เกือบข่อยตายแม่นว่า <laughs> รถอีแตนพาเต้นพี่น้องเอ้ย ข้างหน้าเฮานี่ก็มีน้ำพี่น้อง ปาดคือมาเลิกแค่เนาะ ข่อยสิบ่เล็บซะบ่
ว้าพักเม็ดน้ำ
เออผักขี้มิก เอาไปกินกับอัน เอาไปกินกับอันแจ่วปูแจ่วปลาเนาะป่นปูป่นปลาพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดเลยเนาะเพิ่นก็พากันกินข้าว บางคนเพิ่นก็เข้าป่าเลยนี่พี่น้องเตย นี่แหละคือเตย บ่แม่นเตยกินเนาะอันนี้เตยตำสาดเด้อ มันสิมีน้ำนี่พี่น้องมีน้ำสามเหลี่ยมนี่นี่ อยู่นี่แล้วก็อยู่นี่ เอาเมื่อแล้วก็ไปเอาออกเนาะเอามีดซอยซอยซอยออก โอ้สมเด็กก็มากับพากันนั่ง <laughs> บ่แม่นสมเด็กก็กินข้าว <laughs> โชเฟอร์ขับรถ <laughs> ปบกล้องเหรอ นี่พี่น้องกอมันเนาะ นี่แหละ เฮาก็สิใส่เป็นมีดพี่น้องหรือว่าเป็นเกี่ยวก็ได้เนาะเอา เป็นมีดก็ได้เป็นเกี่ยวก็ได้มาเกาะเกาะเอา เดี๋ยวสิให้เบิ่งเกาะเอาเคลื่อนอีแม่เพิ่นเอานี่เนาะ ตัดแล้วก็กองกองไว้ สิได้น้ำเขาอยู่บ่ละคอยมือนี่ฮะสิจับกล้องอยู่นี่แหละ เอากะค่อนข้างสิลำบากเนี่ยนะพี่น้อง ตัดออกมาก็ว่างสิ ที่สิไปทางใดเฮา ฮะบริถือขากล้องมาบริถือขากล้องมาจำ อีพ่ออยู่พี่นะ เดี๋ยวข้อยก็สิเกาะเอาเตยก็เด้อพี่น้องบัดนี้บ่มี ขากล้องเนาะบ่ได้ถือขากล้องมา อาจสิลำบากแน่ <laughs> หมุนป่าเด้อพี่น้อง หมุนป่าเอาเตยเนาะ อืมเกินแต่มันมัน ปักแข่งปักขา บาดได้เลย เป็นเท้าของ ขาเพียงเลย อืม เอากันลำบากเนาะ มันมีแต่น้ำ ปักไปเลยขาค่อย <laughs> หมดเนี้ยหมดแล้ว มันก็เงาอยู่ว่า ไม่ก็พ่อไม่ก็หัวก็หาง มีหางให้เกาะนำ ฮะ เขี่ยทิ่มรถนะ เขี่ยทิ่มรถ คัดจังหวะเอาเตย ก็ได้ที่ละใบพี่น้อง โอ้เจ็บขาแห้งๆมัน มันปักขา คันได้แต่อันยาวๆแห้งขักเนาะ ใบยาวๆสาดที่ได้ สาดที่ได้พื้นใหญ่ๆ พื้นน้อย จักมันจะได้พื้นยังละข่อยนี่เอาเบิดเลย ที่สนามเลยพี่น้องเอ้ย
ก็ระบายคือกันนี่แล้ว มันได้มันบ่ยากสามใบสี่ใบ
ได้ทีละใบ
มันก็ยากยังไม่ได้อยู่แล้ว เดินได้มันยากเดินได้มันบ่ยากนะ มันได้มันยากที่ละใบนี่แหละ
ใส่มีดนอกปากเอา มีแต่น้ำ ลำบากเด้อบ่แม่นง่ายๆเด้อนี่ บ่แม่นของขี้ๆเด้อนี่ได้ เพื่อสิได้สาดมานอนนี่ก็ได้ เออ หมุนเนียนเบิดละมือข่อยบาดเบิดละ บ่ได้มาเอานี่ก็หลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อยมาเอาเตยตั้งแต่ น้องเปายังน้อยๆจนใหญ่คือมือ จักปีแล้วจ้ะ มาตั้งแต่เพิ่นยังน้อยๆเนาะ อันนี้ก็เพิ่งสิมาอีก ครั้งแรกในรอบหลายปี เบิ่งผมก็มี
โอ้ยเจ็บแอวเลย
เจ็บแอวแล้วบ่ พอแล้วไปพักผ่อนโลดเออ เลือดแตกเลือดแตง เลือดไหลพี่น้องเอ้ย
พักผ่อนมาหลายเดือนแล้วมันเจ็บแอวนี่แหละ
ว่าแม่นเรื่องงาน พักผ่อนรายเดือนแล้วก็เจ็บแอวไปพักผ่อนอีก ไปไปไปรถวิโก้ก็จอดถ่าอยู่
เอาปีนี้ปีหน้าก็จะถึงเนาะ เดี๋ยวโมงเอาอีก
อยู่บ้านบ้านเราบ่เอาเราบ่เอาบ่ เขาไม่ได้เอา เออ แปลกเนาะหน้าบ้านเพิ่นเองเพิ่นเพิ่นบ่เอา
เขาจะโต
เขาจะผือบ่
เจ็บ
เขาเอาตัวมันบ่เจ็บพู้นแหล้วเนาะ
ทำพื้นนี่ก็ต้อง แต่ละ คือมัน
อยู่หมู่บ้านเพิ่นเพิ่นเอาแต่ผือพี่น้อง
พันลังหลบเลยเขา
ลงไปเอาในน้ำเนาะผือ ที่ค่อยเอาเชิงโคกเตย
โอ้ยเหรอ
โคกอลีอลอ ลออลี แต่ว่ามัน คือมันเอามันง่ายอย่างหนึ่ง
อ้าวคนละเจ็บ
มันบ่ได้มีน้ำ มันบ่มีน้ำเนาะอันนี้มันมีน้ำ มันโบกไปสิเลยพี่น้องโค้มไป มีแต่น้ำเนาะ มันมีกับโบะเอ้า มีดแต่เที่ยวแต่เอาทั้งลังมันได้ปาดเดี๋ยวนี้
ได้ได้เฮ้ยชาวจิ้มแกได้ได้เฮ้ยชาวจิ้มเฮ้ย
พูน
ฮะ
ไอ้ไอ้กิ๊กไอ้จอย
ฮะ
ไอ้กิ๊กบอก
มันจะใช่เอ้ยนางจิ้มเลย
คุณแล้วคุณคุณคุณแล้วคุณ
ได้ซื้อไปที่เรา
ทางลังป่า
ซื้อจะเอาตั้งใช่แล้ว
น้ำน้ำปักก็ต้องแข่งฮัก
ลูก
โอ้ยเนาะน้ำก็ได้
ลูกก็บอกยุ้ม ยุ้มว่าลูกยุบ ฟาดว่าลูก
แข่งฮักก็บไดอยู่บไดเซาเบิ้งมันว่ะ ปักร้องเบิ้งกันนะ ป่าแข่งฮักนะพี่น้อง บไดอยู่บไดเศร้าเนาะเพิ่นก็ได้ มาหาเอานำกัน แข่งฮักก็บไดอยู่จะเอ่ย กระเซลกระเซลมาน้ำ คุณฮอดป่าเตยแล้วเหรอ บ่ได้มาเอาลายปีเลย
กิน ลูกก็บ่ยุ่มจักอยู่ผู้หญิงอีที่ทั้งผู้หญิง วง บ่ได้มีตั้งชื่อบ่
มันหกเนาะเกี่ยวได้ที่ละน้อยพี่น้องเอ้ย เห็นข่อยอยู่บ่คือสิบ่เห็นข่อยดอกเนาะ ข่อยก็บ่เห็นเจ้าคือกัน หลังจากที่เฮาก็เอาโตยาวมันเบิดแล้วพี่น้องเนาะ เบิดแล้วก็สิได้กองประมาณนี้เลยพี่น้องแล้วเฮาก็สิมาซ้อมซ้อมมัดพี่น้องมัดใส่เครือเนาะดึงเอาเครือไม้เครือตอกท่านี้มัดเป็นโคนแล้วก็สิแบกออกไปไว้อยู่นอกพุ่นเลยพี่น้องโอเคพี่น้องตอนนี้เขาก็สิ ไปมัดเลยเนาะอาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งคักเบิ่งแหน่เด้อ เบิ่งมือข่อยหมุนเบิด น้ำฉีกน้ำเกาะ ผู้ใดที่ <laughs> เคยเอาแล้วก็น่าจะหูจักเนาะ รสชาติน้ำเตยมันเป็นอะไร ถ้าผู้ใดบ่เคยเอาก็อย่าคิดเลยพี่น้อง ทรมานสุดยอด บ่อยากสิเว้า เออหากอยากได้ แต่ผู้ใดมีเงินเพิ่นก็ไปซื้อเอาไปซื้อเอามันบ่งามส่ำเฮาต่ำเอาเองเนาะ แต่ว่ามันก็ลำบากแน่แหละพี่น้อง อยากได้ก็ได้เนาะใครอยากได้มันงามมันก็ลำบากบ่มีหยังที่สิได้มาง่ายๆพี่น้องเบิ่งน้ำมันนี่ เกาะมือข่อยหมุนเมียนเบิดบาดเบิดเลย เดี๋ยวก็ก็สิเก็บแล้วก็มัดแล้วก็แบกออกไปไว้ข้างนอกแล้วก็สิไปหาต่ออีกพี่น้อง ได้ซ้ำนี่พี่น้อง แม่กับลูก ของข่อยได้คนใหญ่ๆแล้วก็สิมีคนหนึ่งข้างล่างของอีแม่ แล้วก็คนนี่เนาะของเพิ่น ฮ่าโตเจ็บมือขนาด เลือดไหลสะสะ บาดเบิด ไปหาต่ออีกพี่น้อง ทรมานทรมานจังเลย เพิ่นกำลังสอมแล้วก็สิมัดแล้วก็แบกออกมาเป็นโคนไว้สิแหละนี่ เป็นมัดมัดไว้สิแหละ
แม่แอมได้แบบลองมาเห็ดที่เขา
อันนี้เป็นคนตัวที่สองเนาะแต่ว่าเอากับคุณยาย ผู้ มันเขาอยู่ทั้งพุ่นบ่
เก็บเตยเลย
<laughs> น้ำลายขนาด มันเป็นของสิ่งที่หายากเลยก็เอาลำบากที่สุดเลยพี่น้องเอ้ย คันผู้ใดมีเงินก็ไปซื้อเอาเนาะ จะดีกว่า คือเฮาบ่มีเงินมาหาเอาไปซี่แหละ อาจสิลำบากแน่เนาะ ก็จำเป็นพี่น้องเพราะว่าก็อยากได้ น้ำมันเนาะสุดยอด คันผู้ใดมีเงินเพิ่นก็สิซื้อเอา ต่ำนี่ต้องต่ำตอนมันแห้งถ้าเฮาไปต่ำตอนมันดิบนี่ จังหน่อยเฮาไปตากแห้งมันก็แห้งแล้วที่นี่สาดจะบ่งามเนาะ มันสิเป็นหูเฮาต้องเอาไป ต้องไปอันเอาน้ำมันออกเบิดแล้วก็ต้องตากแห้งบัดนี้ แล้วเฮาจังเอามาตำเนาะเอามาตำว่าเอามาตำ <laughs> เอามาตำให้เป็นสาดพี่น้อง เพื่อสิได้เนาะแต่ละผืนบ่แม่นของง่ายเด้อ หมุนเมียนเบิดมือนี่ผู้เลือดเต็มเบิดมือ น้ำลีรอ ต้องหาสะสมไว้หลายๆก่อนเฮาจังมาต่ำทีเดียว คันสิหาทีละหน่อยแล้วไปต่ำมันกระเทิน หาหลายๆแล้วต่ำบัดเดียวเลยจบ เอาสิลำบากแน่ก็อดทนเอาและอยากได้ <laughs> เฮาบ่มีเนาะเฮาก็เฮ็ดไว้สิแหละ คันเฮามียังคือได้เฮาไปซื้อเอาแต่นี่เราไม่มีเลย เฮ้ย หิวเข่าวเลยเด้แม่เอ้ย มัด โคตรนี่เลยแบกออกแล้วบัดนี้ เขาสั่นได้บักหลายนะ มันเป็นสิ่งที่หายากแล้วก็เอาลำบากแถมหาไก่อีกแถวบ้านข่อยมันบ่มีเนาะข่อยต้องมาหาเอาอยู่บ้านอื่นพี่น้อง บักไก่นึงเนาะมานี่ก็ได้บ่ได้มันใกล้ๆได้ มาบักไก่แล้วก็เอาลำบากอีก <laughs> อันตรายนั่งรถมาตับข่อยจนสิเหียจังวะ มีแต่มักขี้หินเนาะในเส้นทางก็ได้ เต้นตอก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 เอาอยู่สั่นป้าด เจ็บเปิดเลย คุณได้หมัดประเดี๋ยวก็สิแบกออกไปนอกเพื่อไปป้าไว้น้ำหมูมัน แบก แบกเอาเตยพี่น้อง มีแต่น้ำโดยเชิงหัว ต้องเอาหมวกคลุม <laughs> หน้าเหลื่อมมากๆแดด ต่ำแล้วเนาะ แต่บ่ชันน้ำที่เจาะหูไว้ <laughs> พอได้ตายแล้วขออีก น้ำเจาะหูให้ขออีก โอ้ของเขาได้ลายอะไร ของป้าได้ลาย หาก็ได้ซ้ำนี้ ของคอยหนึ่งสองสามสี่คน ป้าดลายอะไร อันนี้ของป้า
ถ้านายจ่อยทนายติ๊กได้ยาวได้ของเพิ่น
เออ ยาวอะไรนี่ของเรานี่ บางยาว
โอ้ย ของใช้ของป้าดิ
ถ้าหั่นละกองถ้าหั่นแหละ
แม่นไว้บ่นะคะ
มีของอ้อยนำ
เขาบอกอ้อยกับมันแล้วนะน้าอ้อย
มัดโลด <laughs> ยาวลีโนของเขา
ไม่ใช่เลย อันนั้นก็แม่นบ่
โอ้ก็ได้ลายได้สาดพื้นปักยาวหนึ่งแล้วเจ้า พื้นใหญ่เนาะคันแบบเอา ยาวของข่อยบนยาวบันได <laughs> จักไปทางใดนะเด็กน้อยนะคะไปทางใดเบิดเลย อืมมัดโลดจัก พากันไปทางใดเบิดเนาะ
บ่ปีไปแงนเพียงเด้น่ะเด้
หลังจากที่เมื่อยล้ากันเลยสิพากันมากินข้าวบัดนี้พี่น้อง คุณเนาะ
ทางไข่ไม่ใช่
บ่ได้มีจะกิน
เอาเมียนได้ไป
<laughs> มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันเนาะพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวกับแจ่วผักพริก
มาเด้อพี่น้องมาเด้อเด้อแซ่บแซ่บ
นั่น มึงอย่าทิ่มเปลือกมันอ่ะ
แซ่บแซ่บเพิ่นน่ะ พักกัดเด็ดเอาในป่าเลยเนาะโอ้ <laughs> มามามากินนำกันพี่น้องมาเด้อมาเด้อ กินแล้วเขาก็จะไปเอาต่ออีกเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็พากันเอา เตยขึ้นรถเลยพี่น้องเนาะ
มือกูกะสิมือกูกะสิค่ะ
เต็มรถบัดนี้
บักได้อีในก็เตยไป
ป้าเด็กน้อยไว้อยู่นี่ <laughs> พอแล้วเนาะลายพอสมควรเลย คนสิบุมีบอนนั่งเลยพี่น้อง
เขาเจาะแค่เขาสิ
ได้เลยได้แล้วเป่าเลย
ตอนนี้ก็พากันเมื่อแล้วพี่น้อง
เออ
เต็มรถไฟรถมันเนาะเมื่อแล้วบัดนี้
ไปก่อนเลย
รถเฮาก็เต็มอะหยะเนาะข้างหลังก็ได้ พากันเมื่อบัดนี้ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวแมงปอขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะพอกันคลิปหน้าเด้อ มักก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อที่ได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยางเด้อพี่น้อง ไปละพี่น้องสบายดี